สวัสดีครับทุกท่านครับเข้าสู่รายการโปรแกรม View Channel ของผมเช่นเคย เจ เจ นะครับ แล้วก็จะมานำเสนอโปรแกรมที่ดีๆ น่าลองใช้กันอีกเช่นเคยครับ และวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะมา ผมก็จะมานำเสนอโปรแกรมที่มีชื่อว่า AV Audio Editor นะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการตัดต่อไฟล์เสียงนะครับ ตัดต่อเสียงต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นการใส่ effect ให้กับเสียง ดัดแปลงเสียงอะไรก็ทำได้นะครับ นะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ เราจะ ทำการ record ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำดูแล้วกัน เอ วี โอ โอ and Sound Recorder Download อ้าว ต้องไปดาวน์โหลด อีกเหรอเนี่ย โอ้โห ดาวน์โหลด อันนี้เดี๋ยวก่อนนะครับ ยัง ยังไม่ทำให้ดูแล้วกันนะครับ ก็จะอธิบายตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็อย่างสมมตินะครับ ลอง test เป็นไฟล์เสียงขึ้นมานะครับ ก็จะมีช่องเป็นไทม์ไลน์นะครับ เป็นช่องต่างๆนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะลอง อยากจะลองฟังเสียงดูนะฮะ อันนี้จะมีในส่วนของ text นะครับ เป็นช่องแบ่งช่วงต่างๆนะครับ ให้เราได้ใส่เสียง ไม่ว่าจะเป็นช่องแรกจะเป็นเสียงพูด เสียง effect เสียงอะไรอย่างนี้ครับ เราก็สามารถดัดแปลงและตัด ตัดแต่งแล้วก็ต่อเติมได้นะครับ นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะลอง ลองเปิดไฟล์เสียงขึ้นมาสักหนึ่งไฟล์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเป็นไฟล์เพลงดูนะครับ ว่าจะทำได้ไหมนะครับ เอ จะลองเพลงนี้ดูสิ เสียงค่อนข้างจะดังนะครับ เดี๋ยวจะ อ๋อ นี่คือเป็น speed อันนี้จะเป็น speed แล้วผมนึกว่าจะเป็นที่เบาเสียง เสียงค่อนข้างดังนะครับ เดี๋ยวปรับนิดนึง อันนี้เราจะสามารถตัดได้ครับ สมมติผมผมต้องการ ต้องการตัดช่วงเนี้ย อ่ะ ตัดปุ๊บ อ่า ผมตัดไปแล้วนะฮะ แล้วผมก็จะลองเล่นใหม่อีกทีนึงนะครับ ลองดูที่จะเป็นยังไง อ๋อ โอเคครับ มันก็จะเป็นช่วงที่เรา ได้ตัดออกไปก็จะไม่มีนะครับ แล้วก็จะเป็น อีกมาแบบเป็นช่วงหนึ่งที่เข้ามาต่อแทนที่นะครับ อันนี้ ต่อไปนะครับ ลองจะลองใส่ effect เสียงให้ตัวนี้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราสามารถย่นระดับคลื่นเสียงได้นะครับ ว่าจะ อ่า นะครับ นี่ระดับ เสียงเป็นเส้นขนาดในรูปแบบไหนนะครับ ให้เราได้ดูง่ายๆนะครับ อ่า เป็น ปานกลางแล้วกัน เดี๋ยวลองใส่ effect เสียงดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ จะมี แบบรูปแบบ Single Effect แล้วก็ Special Effect นะครับ อ่า Special Effect สามมิติ อ่ะ ลองดูนะครับ ลองดู ลองดู โอ้ เออ Airport นะฮะ ลองดูสิ สนามบิน สนามบิน เป็น กีตาร์ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะครับ หยุดก่อนเลย ฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ <laughs> ก็โอเคนะครับ นี่คือโปรแกรมที่ ใช้ในการตัดต่อคลิปเสียงนะครับ แล้วก็ จัด effect ให้กับเสียงนะครับ ปรับแต่งเสียงได้นะครับ ก็เป็นโปรแกรมดีอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการตัดต่อแต่งเสียงนะครับ ชื่อว่า AV Audio Editor นะครับ สามารถหาดาวน์โหลดได้ที่เว็บ ไทยแวร์ ดอท คอม นะครับ โอเคครับ ถ้ายังไงนะครับ เดี๋ยวจะฝากลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิป ก็ได้นะครับ ถ้าสนใจนะครับ ให้ดาวน์โหลดกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่ดีนะครับ ที่น่าดาวน์โหลดมาใช้งานนะครับ ก็ขอบคุณติดตามรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์ แล้วก็กดคอมเมนต์รายการกันด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ